รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าเปลี่ยน สิ้นสุดวันช้านานต้องมาถึง คิดถึงคืน วายก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมองจะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน วัยเก๋าเล่าอาชีพ วัยเก๋าเล่าอาชีพ
โอ้ไปอีกครับไปอีกครับโอเค
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าเปลี่ยน
โอเค
สิ้นสุดวันช้านานต้องมาถึง
โอ้โห ลงมาก็ร้อนเลยขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห
คิดถึงคื
ดีใจจังมีคนมีน้ำใจพามาส่งที่นี่ด้วยแต่ลงมาปุ๊บเหงื่อเต็มไปหมดเลยโอ้โห
น ว่า ถึงวัน
มาถึงพร้อมกันเลยครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
เวลาตอนนั้น สร้างสรรค์วันทุกวัน
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการวัยเก๋าเล่าอาชีพกับผมวีรชัยกาญจนทิติวรนะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับหลากหลายอาชีพของผู้สูงวัยในด้านต่างๆเพื่อมานำเสนอถ่ายทอดครับให้คุณผู้ชมได้มีแรงบันดาล้ใจเป็นอาชีพเสริมรวมไปถึงเป็นกิจกรรมยามว่างได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับผมเพิ่งลงมาจากรถของพี่ผู้ใจดีท่านหนึ่งนะฮะที่พาคนพลัดหลงอย่างผมครับมาถึงที่ตำบลห้วยเยจิ๋วอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิถนนที่เห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้ครับเป็นอีกหนึ่งเส้นที่นักท่องเที่ยวอยากจะเดินทางมาที่อุทยานแห่งชาติไทรทองไปเที่ยวที่ทุ่งดอกกระเจียวซึ่งสวยงามมากและแต่ละปีก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาที่นี่จำนวนมากเลยทีเดียวนะครับแต่วันนี้คุณผู้ชมที่นี่ยังเป็นอีกหนึ่งแหล่งที่เราจะได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับการ
เป็นวัน ใหม่ ด้วยวัยเก่า ใจ ไม่เคยหยุดเรียนรู ก้าวสู่วันสดใส มีไว้พร้อมที่จะลุก เมื่อกายมีแรงและใจมีพลัง พร้อมออกเดินก้าวไปอยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมองจะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกั น ก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ
ปลูกผลไม้ และเป็นผลไม้ที่เป็นพวงและเป็นอาชีพของวัยเก่าของเราท่านหนึ่งผลไม้ที่เป็นพวงคุณผู้ชมอย่าคิดว่าเป็นองุ่นอย่าคิดว่าเป็นลางสาดลองกองลิ้นจี่ลำไยไม่ใช่
จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมอง จะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกั น
แต่ว่าเป็นผลไม้ทองคำครับคุณผู้ชมครับและที่สำคัญคืออาชีพนี้เป็นอาชีพที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับวัยเกษียณทุกๆท่านได้มีความสุขในบั้นปลายชีวิตได้เป็นอย่างดีมากกว่านั้นคุณผู้ชมครับที่นี่อาชีพตัวอย่างของวันนี้นะครับยังสามารถที่จะเก็บเกี่ยวแล้วก็ทำการขายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำกลายเป็นอาชีพหลักในช่วงบั้นปลายชีวิตได้ด้วยนะครับอยากรู้แล้วว่าปลูกอะไรแล้วปลูกได้เยอะแค่ไหนไม่รู้ตามไปดูด้านหลังกันครับ
วัยเก่าเล่าอาชี พ วัยเก๋าเล่าอาชีพ เวลาไม่เคยหยุดเดินเรื่องราวยังดำเนินคุณค่าประสบการณ์เปรียบหนังสือนอกตำรา และนำพา ให้รุ่นหลัง ได้เรียนรู้ก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอจากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมองจะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน วัยเก่าเล่าอาชีพเวลาไม่เคยหยุดเดินเรื่องราวยังดำเนินคุณค่าประสบการณ์เปรียบหนังสือนอกตำรา
ที่เทพสถิตแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะปลูกนะครับอินทผลัมได้อย่างไรและผลผลิตดีแค่ไหนเรามาพูดคุยกับเจ้าของสวนของเราในวันนี้นะครับพี่อานนท์หรือว่าพันตำรวจเอกอานนท์เชื้อมีแรงนะครับสวัสดีพี่อานนท์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เหมือนเหมือนมารบกวนยังไงไม่รู้นะครับทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ดี เพิ่งตัดแต่งช่อ
ครับ
ให้หลังผลผลิตครับตัดแต่งหนามที่หนามคมมาก
ครับ ใช่เพราะเนี่ยตอนนี้โดนทิ่มอยู่นี่เลยนะฮะคือเขามีความคมจริงๆ
ครับ
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตมาพูดคุยกับผมแล้วก็คุณผู้ชมทางด้านนี้หน่อยฮะ
ได้ครับได้ครับ
โอ้โหนี่เหงื่อออกเต็มๆเป็นเกษตรกรแบบเต็มตัวเลยนะครับตอนนี้อยู่ที่เทพสถิต
ครับผม
นะครับดูแลอินทผลัมนี้มากี่ปีแล้วครับ
เพิ่งจะหลังนี้สามปีพอดี
สามปีพอดี
ครับ
นะครับอันนี้
นับแต่วันปลูกถึงนี้สามสิบปีสามปีพอดีครับ
สามปีพอดีดูแลเต็มที่เต็มตัวเลย
เต็มที่เต็มตัวหลังเกษียณ
<laughs> วางแผนมาเป็นอย่างดีไหมครับก่อนหน้าที่จะลงมาดูแลอย่างเต็มเต็มตัวแบบนี้
<laughs> วางแผนครับ
ครับ
จะมาวางแผนก่อนว่าเราจะปลูกยังไงศึกษาพันธุ์ศึกษาเพศ
เหรอฮะ
ครับ
แล้วไปศึกษามาจากไหนครับ
เราทางดูทาง YouTube มั่ง
โอ้โห
เข้าในสวนของที่เขาปลูกก่อน
เหรอครับ
ครับ
อืม
แล้วเราก็มาตกลงที่ว่า เนื้อเยื่อดีที่สุด
อ่าคือทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากการเรียนรู้และการเรียนรู้ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยคุณผู้ชมเพราะว่าโลกอินเทอร์เน็ตโลกออนไลน์เนี่ยมันช่วยเราได้เยอะ
ครับ ใช่
หลายๆคนหลายๆอย่างเนี่ยมันไม่รู้จริงๆนะฮะแต่ว่าพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยคนมีประสบการณ์เขาถ่ายทอดมาเพียงแค่เราเปิดใจแล้วก็กล้าที่จะทดลองทำนะครับอันนี้พี่อานนท์เองก็เปิดใจแล้วทุกอย่างก็เป็นอย่างที่เห็นอยู่พื้นที่กว้างอยู่เท่าไหร่ครับตรงนี้
ครับ แค่สองไร่สามงาน
สองไร่สามงานจะว่าเล็กก็ไม่เล็กจะว่าใหญ่ก็ไม่ใหญ่
ครับ พอทำ
พอทำ
พอแรงเราสู้ได้
<laughs> ใช่ไหมยังยังมีแรงอยู่ต้องอ่าต้องต้องทำ
<laughs> แรงอยู่ครับ หกสิบแล้วยังสู้ได้ครับ
ต้องทำได้นะฮะประมาณสักกี่ต้นนะครับ
ครับ ผมปลูกทั้งหมดแปดสิบต้น
แปดสิบต้น
ครับ
ดูแลคนเดียวหรือเปล่าครับ
ดูแลการปลูกดูแลเนี่ยคือจ้างคนงานมาตัดหญ้า
อ่า อ่า
ใส่ปุ๋ย
ครับ
แต่การดูแลต้นพวกหนอนพวกอะไรเราต้องดูแลเอง
อื
ครับ
มมีพวก
ปลูกเองทุกอย่างปลูกเองหมดเลย
ครับผม
เพียงแต่จ้างคนขุด
อืมครับ
ใช้แรงงาน
ครับ
ครับ
ผมทราบอินทผลัมเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่พืชที่กำเนิดในเมืองไทย
ใช่
ใช่ไหมฮะเราเราไปเรียนรู้ยังไงว่าเออจะมันจะมันจะปลูกในเมืองไทยได้ครับ
ครับ ก็มีเพื่อนเคยชวนกันปลูกมาแนะนำชักชวนให้ปลูก
ครับ
แต่เพื่อนคนนั้นก็เลิกไปแล้ว
อ้าวเหลือเรา
เรายังอยู่
เหลือเราอยู่คนเดียว
<laughs> เรื่องคนเดียว ก็เลยศึกษาต่อ ก็ได้มาตกลงใจที่อินทผลัมพันธุ์บาฮี
<laughs> ต้องพันธุ์บางฮีด้วย
ของที่นี่ปลูกบาฮี
อ่าถ้าถ้าพันธุ์อื่นก็อาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่
ครับ ก็ตอนนั้น ตอนนั้นรู้แต่พันธุ์บาฮี
ครับ
พวกโคเดนซี่ที่เพิ่งมาที่หลัง
อืม
ครับ
ครับผม
แล้วก็สี บาฮีตอนนั้นมีสีเหลืองอย่างสีเดียว
อ๋อเหรอฮะ
ครับตอนนี้มีสีแดงแล้วเพิ่งมีมาไม่กี่ปีนี่เอง
อ๋อครับผมแล้วบางฮีนี่คือเขาเขาทนร้อนหรือเขายังไงคือเขาเขาเขาปลูกที่เมืองไทยแล้วมันขึ้นนะฮะ
ครับ ทน
ฮะ
ทนร้อนทนแล้ง
เอออ่า
ขาดน้ำได้ไม่ตายแต่ก็ไม่โต
โอ้โห อ๋อเหรอฮะ
แต่ต้องบำรุงรักษาให้ดีครับ
อ่า
น้ำจะขาด
น้ำอย่าขาด
ปุ๋ย ใส่เสมอเสมอ
ครับ
ดูแลใส่ใจ
อ่า
ต้องใส่ใจครับ
คือใส่ปุ๋ยใส่น้ำทุกอย่างอย่าลืมใส่ใจด้วยเห็นบอกปุ๋ยก็ต้องพิถีพิถันหน่อย
ใช่
ปุ๋ยนี่เป็นปุ๋ยอะไรยังไงบ้างครับ
ส่วนมากผมเอา ของชาวบ้านครับ
ครับ
ขี้วัวอย่างที่ใส่อยู่เนี่ยครับเห็นเห็นเนี่ยขี้วัวครับ
เออขี้วัวเลยสดๆเลย
ครับ สดสดอาจจะไล่เลยครับ
อ่า
จากนั้นก็อาจจะใส่สุดเสมอเสมอ
ครับ
ให้เขามั่งปีละประมาณสามครั้ง
ปีละประมาณสามครั้ง
ครับ
โอ้ก็เอาเรื่องอยู่นะฮะสองสองไร่กว่า
ก็ให้เขากินอิ่ม
ๆอ่าฮะ
จะได้มีลูกสวยๆให้เรา
อาโอเคต้องการผลผลิตดียังไงมันต้องใส่ใจขนาดนั้นเพื่อให้เห็นว่าเขาใส่ใจจริงๆเดี๋ยวพาพี่อนนท์พาเข้าไปดูหน่อยอันนี้คือพันธุ์บาฮีใช่ไหม
ครั่บ ใช่ ครับ ครับ นี่พันธุ์บายฮีเนื้อเยื่อ
อ่าบาฮี อือฮึเดี๋ยวนะ
ปลูกด้วยเนื้อเยื่อครับ
ปลูกแบบเนื้อเยื่อกับปลูกแบบอะไรนะฮะ
ปลูกด้วยเมล็ด
เมล็ด
ครับที่เพาะเมล็ดจากกาบเมล็ดของไทยเรา
สองอย่างต่างกันยังไง
ต่างครับหนึ่งราคา
อือฮึ อ่า
ราคาคือแตกต่างแปดสิบบาทตอนนั้น ต้นนี้พันห้า
ครับ
จะแพงนิดนึง
อะไรแพงกว่า
เนื้อเยื่อ
เนื้อเยื่อแพงกว่าอ่า
ครับเพราะเพราะนำเข้าจากต่างประเทศ
อ๋อครับผม
ครับ
แล้วผลผลิตก็จะต่างกันด้วย
ผลผลิตคือแตกต่างรส
อือฮึ
รสชาติของเนื้อเยื่อจะนิ่ง
ครับ ครับ
คือหวาน
อืม
หวานไปทางเดียว
ถูกใจคนกินเนี่ย
แต่คนกิน
อ่า
ใช่ ส่วนปลูกเมล็ด
ครับผม
ต้นต้น
ต้นนู้นใช่ไหมฮะ
จากต้นครับต้นครับ
อ่า
มันจะ รู้จักว่าโตช้านิดนึง
โตช้ากว่า
ครับ
แล้ว
รสชาติ ออกมาแล้วหวานแต่จะติดฝาด
หวานไหม ติดฝาดอีก
ติดฝาดคนจะไม่ค่อยชอบครับ
เออ
พวกเราจะไม่ค่อยชอบกัน
ใครจะชอบกินของฝาดอ่ะเขาก็ชอบกินของหวานกันหมดนะต้องหวานล้วนๆหวานเยอะๆ
ครับ <laughs> ใช่ ใช่ใช่
อ่าซื้อไปอะไรไงมันต้องหวานไว้ก่อนเพราะงั้นเนี่ยปลูกแบบใช้แบบเนื้อเยื่อแบบนี้
ใช่ครับ
ก็จะได้ได้ได้ผลผลิตที่หวานกว่า
หวานรสชาติ รสชาตินิ่งเลยหวาน
นิ่งเลยใช่ไหมฮะถูกใจคนไทยแน่ๆ
ครับ ถูกใจ
ใช่ไหมครับคืออย่างเนื้อเยื่อเนี่ยเราเราเราทำเราตัดต่อเองไหมหรืออะไรยังไงหรือเราไปซื้อต้นอะไรยังไงมาครับ
ของเราทำเองไม่ได้ต้องนำเข้าจากแลบแลบต่างประเทศ
ครับผม อืม
เราติดต่อผู้นำเข้า
อืม
ครับ
ครับแล้วติดต่อคัดเลือกยังไงมันน่าจะมีหลายเจ้าอยู่
มีหลายเจ้าก็ ดู YouTube หรอครับดูอันไหนใกล้บ้านเราศึกษาเอาครับเปิด
<laughs> เออ
เปิดดูครับ
เออ
ออนไลน์เราเยอะ
นะฮะ
เปิดดูแล้วก็อันไหนใกล้บ้านแล้วเข้าไปคุยก่อน
ครับผม
ว่าเขารับรองไหมว่าปลูกแล้วกี่ปี
เออ
ได้ผล
ครับ
ผมไปเจอเจ้านี้
อืม
สวนนนทบุรี
อืม
เขาบอกรับรองเลยว่าของผมปลูกสองปีครึ่ง
ครับผม
รับรองประกันประกันตีเอ้าตกลงเอามาสี่สิบต้น
อ่าลงนี่เรียงรายเต็มไปหมดเลยใช่ไหมฮะคือพอการันตีปุ๊บทุกอย่างใครบอกว่าวัยเก๋ากับเรื่องของ
ปลูกนี่ครับ ครับตรงนี้เลยครับเรียงรายเลยครับ
YouTube และโลกออนไลน์เป็นของไม่เข้ากันเดี๋ยวทำให้ดูเลยนี่พี่อานนท์จัดการให้
ครับ
search หาทุกอย่างติดต่อดิวนะครับต้นทางไปที่เรียบร้อยจนได้มาดูเหมือนต้นที่มาจากเนื้อเยื่อมันจะใหญ่กว่าหรือเปล่าครับ
ใหญ่กว่าโตเสมอทุกต้นเลยครับเสมอ
นะฮะ อ๋อโตเสมอทุกต้นด้วย
ครับครับเสมอทุกต้น
แต่ถ้าเกิดว่ามาจากเมล็ดเนี่ยแปลว่าแล้วแต่แล้วแต่
มันบางต้นก็โตเท่ากับเนื้อเยื่อเลยแต่บางต้นก็แกนฮะอย่างเงี้ยแกนอยู่ครับยังเล็กอยู่ครับเล็กอยู่
ครับ ครับ อ๋อนี่แกน อ่าฮะแล้วมันจะโตไปกว่านี้ไหม
ครับ โตครับโต
โตอีก
ใช้เวลาอีกนิดนึง
แต่ก็ลุ้นลุ้นผลผลิตหน่อยละกันนะฮะว่ามันจะออกมารสชาติประมาณไหนยังไง
ครับ ใช่
อ่าแต่ว่าติดฝาดแน่นอน
ครับ ติดฝาดแน่นอนครับผมปลูกก็สี่สิบต้นได้ตัวเมียยี่สิบต้น
อ่าฮะ ครับ
ไม่มีต้นไหนที่ไม่ฝาดเลย
<laughs> เออ
บางสวนเขาบอกว่า มันดี
ครับ
ดีก็ดีไปเลย
อืม
ปลูกมายี่สิบต้นที่ได้ตัวเมียยี่สิบต้นนะไม่เคยได้ดีสักต้นเลย
โอ้โห
ติดฝาดตลอดครับ
นะฮะแล้วแล้วแล้วพอพอลงทีนึงครับเราเราขุดหลุมใหญ่ประมาณไหนยังไงบ้างฮะ
ผมขุดทั้งแรก
ครับ
จ้างคนขุดแปดสิบคูณแปดสิบกว้าง
อืม แปดสิบคูณแปดสิบ
กว้างแปดสิบลึกลึกก็ประมาณหกสิบก็ประมาณเข่าครับจะได้เลย
อ่าอ่า ครับผมอ่า
ก่อนปลูก ใส่ปุ๋ยขี้วัวธรรมดาเนี่ยหนึ่งกระสอบ
ไอกองกองที่เห็นอยู่นี่ป่ะครับ
ใช่ครับ
อ๋อแบบนี้เลยอ่ะใส่ลงไปรอไว้ก่อนอ่า
ครับใส่ขี้วัวหนึ่งกระสอบหนึ่งกระสอบปุ๋ยเรา
ครับ
แล้วก็มะพร้าวสับ
อ่า
ครึ่งกระสอบ
อ๋อ
ใส่ไปเลยครับแล้วพรวนพรวนไว้
ครับ
หมักไว้ก่อนประมาณครึ่งเดือน
อืม
ให้ฝนให้ฝนมันตกให้ปุ๋ยลดความเค็มก่อน
ครับผม
ครับ จากนั้น ก็เอาต้นกล้ามา
ใส่ลง
ใส่ลงเลยครับ
ครับ
ปลูกเอง
พอลงไปปั๊บทุกอย่างพร้อมเรียบร้อย นานเท่าไหร่มันถึงจะค่อยๆติดติดลูกมาให้เราได้เห็น
ตั้งแต่ผมปลูกหนึ่งมิถุนาปี หกศูนย์
ครับ
มันแทงช่อ นี่
อืม
สิบสิบแปดมกรา สองปีหกเดือน
สองปีหกเดือน
ครับ
นี่คือมาตรฐานของเขา ประมาณสองปีกว่า
เขา เขาว่า สองปีครึ่งแต่ขึ้นอยู่การดูแลด้วย
ๆครับ อ่าแต่ว่าสองปีครึ่งก็ไม่ได้ถือว่ามันมันมันจะยาวไกลจนเกินไปนะฮะพี่พี่อานนท์ก็ดูแลพร้อมกับทีมงานเนี่ยอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวในระหว่างการปลูกการดูแลเขาแบบนี้ฮะน้ำต้องถึงปุ๋ยต้องดีแดดต้องอาจจะต้องจ้าแบบนี้ด้วย
ครับ ได้ได้ดี
นะฮะ มันมีปัญหาอื่นๆที่มารบกวนเรื่องผลผลิตด้วยไหมครับ
จะมีสำคัญอยู่สองตัว
ครับ
ด้วงบ้านเราด้วงมะพร้าว
มันเดี๋ยวด้วงมะพร้าวมันก็ยังมากินอินทผลัมด้วยครับ
<laughs> เจาะเจาะยอดเลยครับ
<laughs> แล้วฮะ
แต่ด้วงมะพร้าวนี่ปัญหายังไม่เท่าไหร่
ครับ
ถ้าเจอด้วงงวงช้าง
โอ้โห
มันเจาะโคนครับ
แปลว่าลาต้นจะตายเหรอครับ
เจาะ มันมันจะตายตายเลย
อ่า
แต่ถ้าด้วงมะพร้าวนี่เจาะเจาะยอดเราจะเห็นขี้มันหน่อยคุยมันก่อนแล้วตามทำร้ายมันได้
ครับ อ่ายังตามจัดการกับมันได้แต่ถ้าเป็นงวงช้างมาเนี่ย
แต่ ก็มันได้ครับ งวงช้างมามันเจาะโคน
เจาะแล้ว อ่า
ไม่มีร่องรอยมีอะไรเห็นเลย
โอ้เจออีกทีก็คือต้นยืนต้นตายละ
คือต้นต้นไม้แล้วถ้าเราใส่ใจดูมันก็จะมีขุยๆนิดนึงแล้วเขี่ยๆดู
ครับ
ถ้าต้นเป็นผุๆเป็นโพรงอ่ะโอเคเลยรีบเอายา
ครับ อืม
ทำลายมัน
ยยังพอจะทันอยู่
ครับ พอจะทันอยู่ครับ
อ่าอยู่ที่ว่าเจอแล้วมันลึกเท่าไหร่ ใช่ไหมฮะถ้ามันลึกมากไปถึงข้างในเรียบร้อยปั๊บเจอช้าก็คือจบกัน
ใช่ครับ จบกัน
ต้นนั้นก็โละหลุมได้เลย
ปลูกใหม่ <laughs>
ปลูกใหม่ <laughs> นะฮะอย่างอย่างอย่างทั้งหมดเนี้ยเราเราเก็บผลผลิตได้ได้ได้เยอะสักแค่ไหนครับ
เออ ของผมออกปีแรก
ครับ
ปีนี้
อือฮึ
มันต้นช่อมันยังเล็กอยู่
เดี๋ยวออกปีนี้ปีแรก
ปีแรก
นี่คือครั้งแรกเลยฮะ
ครั้งแรกในชีวิต
เหรอฮะ
โคตรดีใจ
โอ้โห
ดีใจมากก็ดีใจมากครับก็ดีใจ
ต้องปรบมือให้เลยโคตรดีใจก่อนนี้ใช้คำนี้เลย
ครับ
คือมันเป็นกำลังใจอ่ะสองปีกว่าปลูกมาด้วยความหวังดูแลมันทุกอย่างทุกอย่างเป็นอย่างดีอ่ะแล้วพอมันออกได้ผลผลิตปุ๊บได้เท่าไหร่
ครับ ครับ
เยอะเท่าไหร่
มันก็ขึ้นได้อยู่
ครับ
ก็เป็นแสน
ไม่แต่ว่าเป็นปริมาณของมัน
ปริมาณได้ผมได้ประมาณสามร้อยกว่ากิโล
โหถือว่าเยอะหรือน้อยฮะ หรือเกินเกินคาด
ผมว่า มันปริมาณมันเกินคาดครับ
ครับผมเรากะไว้เท่าไหร่ครับ
เอาความสุขเรา
<laughs> เออความสูงบางทีมันวัดมันตัวเลขลำบากเหมือนกันเนาะ
เอาความสุขก็พอครับเอาความสุขก็พอครับครับ
เออเออเออเอาคิดว่าคิดว่ามันน่าจะประมาณนึง
ครับ
พอออกมาโอ้โหตัวเลขนี้มันเกินกว่าที่คิดไว้
เกินเกินเกินที่คิดไว้เลย
อ่าฮะ
แต่ปีหน้ามันคงจะได้มากกว่านี้
ครับผมนะครับผมเห็นบอกว่าผลผลิตของเขาจะมีมีสีที่แตกต่างกันด้วยเหรอครับ
ครับ ครับ มีครับ
เป็นยังไงบ้างอย่างอย่างต้นนี้ที่ที่ออกไปมันเป็นยังไง
อ่า ออกไปเพิ่งออกใหม่ๆก็จะเป็นสี เขียวทุกหมด
ครับ
ต่อมาพอได้อายุมันก็จะเป็นออกสีเหลือง
อ่า
ครับ
สีเหลืองนี่คือมันมันสุก
มันสุกแล้ว
เหรอฮะ
พร้อมกิน
อืมเราเราสีเขียวเนี่ยอาจจะเคยเห็นมาบ้างอาจจะเคยเห็นมาบ้างเพราะว่าอย่างสีเขียวเนี่ยมันคือการกินผลสด
ครับ กินผลสด
ใช่ไหมฮะแต่สีเหลืองเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน
มัน สีสีเหลืองนี่คือมันสุกแล้วครับ
มีมีต้นไหนสีเหลือง ขออนุญาตไปดูได้ไหม
ขอ ขอไปดูต้นที่
ขออนุญาตไปดูได้ไหม
ต้นที่ยังไม่แก่ครับ
อ่าอันนี้น่าจะเป็นอันนี้จะเป็นยังไม่แก่
มันมันยังไม่แก่ครับ
อ่า
อันนี้อายุได้หนึ่งร้อยวัน
นี่คือหนึ่งร้อยวัน
ครับหนึ่งร้อยวันครับ
เหรอฮะอุ้ยพวงพวงใหญ่เลยนะ
ครับ
โอ้โห
ระวังนะครับปลายแหลม
ใช่ใช่ปลายแหลมมาก
<laughs> ปลายแหลมปลายแหลมครับ
นี่นี่คือเดี๋ยวเดี๋ยวตกลงนี่คืออินทผลัมเหลืององุ่นฮะ <laughs> แบบนี้เลย
มันดกครับอินทผลัมพันธุ์บายฮีครับเนื้อเยื่อ
อ่า ครับผมอ่า
ครับ นี่อายุเขาได้หนึ่งร้อยวันครับ
นี่คือหนึ่งร้อยวัน
ครับ
จริงๆแล้วคือกินได้หรือยัง
มันก็ไม่อร่อยครับยังไม่หวาน
อ๋อยังไม่อร่อยยังไม่หวานใช่ไหมฮะแล้วตรงนี้ใช้คลุมทำอะไรฮะ
ครับ ครับ คุมให้ผิวสวย
อืมกันแมลง
กันแมลงคือถุง
อ๋อนี่กันแมลงอยู่นี่
ครับที่ถุงครับ
ขอโทษนะฮะคือถ้าเกิดใช้ก็คือคลุมมาแบบนี้
ดึงมาคุมครับกันแมลงกัน
อ่าแล้วสีเหลืองนี่
กันแดดกันฝน
แปลว่าต้องเปิดเป็นเวลาเหรอครับ
บางครั้งก็ต้องเปิดมั่งครับเปิดให้มันรับแดดมั่ง
อ๋อโอเคเออเหมือนคนนะเนาะ
ครับ รับแดดมั่ง
เออเราอยู่ในที่ร่มตลอดเดี๋ยวก็ตัวซีดเนาะเออเราก็ต้องลองมารับแดดรับ
<laughs>
ยู วี กันบ้างอันนี้คือช่วงเปิดให้เขารับแดดอยู่
ครับ ก็เปิดไว้ครับ
อืม ครับ
แต่มันก็มีศัตรูพืชนะทุกวันนี้
อ่า
ไอ้พวกนี้ที่กินแมลงเนี่ย
ครับ
ไอ้เนี่ยมันจะเป็นพวกค้างคาว
อ๋อมีค้างคาวอีกมันไม่ได้กินแต่กล้วยเหรอครับ
มีครับ ดีมันพัฒนาแล้วครับ
<laughs> มันเอากินเดียบาลัมด้วย
พัฒนาอินทผลัมแล้ว
เออ
กับนกนกเอี้ยงนะเนี่ยจะเห็นเสียงเสียงร้องครับ
นกเอี้ยงก็มาเอาสิเออ
มาแล้วครับ เลิกกิน อย่างอื่นละมากินอินทผลัมแล้วครับ
ครับผม ครับอย่างเงี้ยร้อยวันดูกำลังเต่งตึงแต่ที่บอกว่าคือยังไม่เต็มที่
ยังยัง
ต้องทิ้งอีกนานเท่าไหร่ครับ
ระยะเวลาเก็บเกี่ยวได้นับแต่วันที่ผสมช่อ
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบวัน
หนึ่งร้อยห้าสิบวันนี่คือร้อยวัน
ครับ ร้อยวันแล้ว
เหลือห้าห้าสิบวันหรือประมาณสักเกือบเกือบสองเดือน
ก็เลยห้าสิบวัน ครับก็บวกลบก็ประมาณสิบวัน
ครับ
ครับ
แล้วแล้วถึงวันนั้นมันจะเป็นสีเหลืองเลยไหมครับ
สีเหลืองครับ
อ่าฮะตอนนี้ก็คือเริ่มเริ่มเห็น
เริ่มเริ่มออกแล้วครับเริ่มออกสีนิดๆครับ
แต่แต่ก็ยังไม่ไม่เหลืองทั้งหมด
ครับ
ถ้าตอนนี้น่าจะติดฝาดอยู่ไหมฮะ
รุ่นนี้จะไม่ฝาดครับ
ไม่ฝาดต่อให้
แต่แต่ไม่อร่อยไม่ค่อยหวาน
อืม
เหมือนกิน มันไม่มีรสชาติอะครับไม่งั้นก็ไม่อร่อย
อ่า แต่รอรอร้อยห้าสิบวัน
ใช่
เหลืองหน่อยปั๊บ
ใช่
หวานชัวร์
หวานชัวร์ยัง
อ่าโอเค
ครับ
แล้วตรงนี้ก็จะถ้าร้อยห้าสิบวันคือก็จะเก็บตามทุกๆต้นมารวมๆกันอืม
ก็ ดูว่าอันไหนมันมันแทงช่อไม่พร้อมกันครับ
ครับ
อย่างผมเขียนไว้ที่ที่ที่
ครับผม เออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ได้ใบอะไรใช่ไหมครับ
ก้านนะครับนะ โอ้ครับ
ผมเห็นตัวเลขอยู่ที่ก้านของมัน
วันวันผสมช่อครับ
อ๋อเหรอฮะ
วันผสมช่อ
อันนี้คือเขียนเอง
เขียนเองครับคือผสมวันที่เท่าไหร่ก็เขียนช่อติดช่อติดก้านก้านไว้อย่างอย่างช่อที่สีเหลืองนี่ตัดไปแล้ว
ครับ ครับ
คือ
อืม
ผสมช่อที่เจ็ด
ครับ
เดือนกุมภา
อ่าฮะ
ครับ
เราเลขเลขข้างหลังอีกตัวหนึ่ง
ตัวนั้นไงคือเขียนว่าพศเฉยๆครับ
อ๋อ
พศ
โอเคเราเลขที่วงกลมคือ
ส่วนส่วน วงกลมนี่ช่อที่เท่าไหร่ครับ
อ๋อ นี่คือช่อที่เท่าไหร่
เราดีใจใส่ใจต้องเขียนทุกอย่างเลยครับ
โอ้
<laughs> ดีใจมาก
ไม่ได้ใบ้อะไรนะ
ไม่ได้ไม่อะไรครับ
แค่แค่เป็นแบบว่าเตือนตัวเองในหลาย ๆ อย่างว่าไอ้ก้านเนี้ยผสมลงไปวันที่เท่าไหร่แล้วก็นับแล้วเป็นก้านที่เท่าไหร่ช่อที่เท่าไหร่
ครับ ใช่ครับ
อ่า
ใช่ใช่เลย
โอเค นับรวม ๆ แล้วได้ได้กี่ช่อกี่ก้านครับ
ผมได้ประมาณ สองร้อยหกสิบช่อ
โอ้ย ถือว่าเยอะนะฮะ
ก็ เขาบอกว่าใจเย็นๆปีหน้าจะมากกว่านี้
<laughs>
แค่นี้แค่นี้ก็ภูมิใจแล้วครับ
เออ นะฮะ แล้วถ้าเกิดเป็นตามที่เขาบอก
เจ
ปีหน้ามันจะเยอะกว่านี้อีก เราจะเตรียมทีมงานกันยังไงครับเนี่ย
ก็ ก็ไม่ยากอะครับ
ครับ
ไม่ยาก การขายคือขายง่ายๆครับ
อืม อ่าอ่าอ่าขอขอให้มาเถอะ
ขอให้มา
ขอให้ลูกมาเถอะเดี๋ยวจัดการให้
เราขายหน้าสวนเราเอง
เอออ้าว
เพราะ
ขายหน้าสวนเลยเหรอครับ
ขายหน้าสวนเลยครับ
อ่า แล้วมีมีมีใครรู้จักเราหรือยังครับตอนนี้เพราะนี่เพิ่งออกผลผลิตครั้งแรก
ก็ปากต่อปาก
ครับ
เขาว่ากินสวนนี้แล้วมันใช้ได้
อืม
เขาก็ไปบอกกันมาเขาก็มาถามหาเอง
ครับผม
ครับ
แล้วมีมีออนไลน์ในการที่จะประชาสัมพันธ์ด้วยไหมครับ
มีครับทางขายทางออนไลน์มั่งขายทาง
ครับ อืม
พวกกัน
ครับ
ตำไลน์ธรรมดาพวกกันมีก็ส่งขาย
อ่า
ครับ
โอเค
แต่ส่วนมากก็ ชาวบ้านแวะไปแวะมาปากต่อปากมาแวะซื้อ
อ่าฮะ ครับ
ครับ
คือใครหลายๆคนพอบอกว่าเป็นอินทผลัมเนี่ย เรามักจะนึกถึงตอนที่อบแห้ง แล้วก็อยู่ในกล่อง แล้วก็เราจะกินกินที่มันเป็นลูกเหนียวๆหน่อยฮะ ที่แบบว่าจะมีเป็นลักษณะแบบนั้นออกเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาล แต่หลายๆคนอาจจะยังนึกไม่ออกก็คือพอมันเป็นลูกสดเนี่ยก็จะเป็นลูกเขียวๆแบบนี้แหละนะครับ
หวาน
ดูคล้ายๆพุทราก็ดี ดูคล้ายๆองุ่นเล็กน้อยก็ดีเนี่ยฮะ
ครับ
คือรสชาติมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งอันนี้เนี่ยเท่าที่ผมทราบมาโดยส่วนตัวเหมือนกัน เมืองนอกเขาก็ชอบรับประทานกัน แต่คนไทยชอบรับประทานแบบอบแห้ง
ครับ
อันนี้แต่ว่าที่เนี้ยก็รู้จักกันรับประทานแบบแบบลูกสดเหมือนกัน
สดแล้วครับ
เหรอฮะเขาเอาไปทำอะไรไปทำเมนูอะไรหรือเขากินกันยังไงครับ
ตอนนี้ก็เห็นกินสดกันเยอะ
ครับ
ครับส่วนที่มันลูกช้ำๆแม่บ้านลองเอาไปทำน้ำอินทผลัม
อุ้ยแล้วฮะ
สูตรตัวใหม่
สูตรยังไงอะครับเวลาถ้าถ้าเกิดซื้อไปจะทำเอง
ก็ ซื้อซื้อช่อ ที่มันสุกแล้วไปแต่ถ้ากินไม่ทันมันจะฉ่ำฉ่ำเป็นน้ำตาลเลย
ครับ อืม
พอกินน้ำตาลแล้วก็เอาเนี่ยใส่น้ำต้มเคี่ยวให้มันสุก
อ่า
ครับสุกแล้วก็กรองเอาน้ำเฉพาะน้ำของเขา
ครับก็แนะนำว่าเอาไปต้มไปเคี่ยวไปกรองให้เรียบร้อยแค่ตัวน้ำต้มของเขาเนี่ยก็คือหวานหอมถูกใจอยู่แล้ว
ครับ หวานหอมในตัวครับ
ใช่ไหมครับอันนั้นก็เป็นวิธีวิธีการที่บริโภคง่ายๆนะฮะก็ซื้อกันไปส่วนใหญ่เขาซื้อกันกันเยอะไหมฮะ
ใช่ ครับ เยอะครับเยอะเยอะ
เยอะเลยอืมแล้วถ้าเกิดเอาไปแล้วกินไม่หมดมันมันสามารถไปไปเก็บรักษาอะไรยังไงได้บ้างฮะ
นี้เนาะก็แช่ตู้ไว้ได้เป็นเดือนครับ
ครับ เอาเป็นเดือนเลยฮะ
ครับแช่ตู้ไว้เป็นเดือนครับ
อืมฟรีซไว้เลย
ไม่ต้องฟรีซครับธรรมดาครับ
ไม่ต้องฟรีซด้วย
ไม่ต้องไม่ต้อง
อ่า
ธรรมดาแช่ธรรมดาแบบแช่ผักธรรมดาครับ
ครับ
แล้วก็ แช่เย็นหน่อยจะหวานกรอบ
อืม
อร่อย
ครับ
ครับเก็บได้เป็นเดือนครับ
เก็บได้เป็นเดือนเลยนะฮะไม่มีเพี้ยนไปจากเนี้ย
ครับ ไม่มีเพี้ยนครับ อยู่ได้เลยเพราะของเราปลูกสารเคมีไม่มี
<laughs> เออใช่ใช่ใช่
ชิมได้เลย มันมีต้นที่จะพร้อมที่จำหน่ายแล้วจะให้
ครับ
ลองให้ชิมดู
อ่าเดี๋ยวนับจากนี้ต่อไปน่าจะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรมีมีกำลังใจที่จะขยายน่าจะขยายพื้นที่ออกไปอีกไหมครับ
ก็จะเอาต้นที่ปลูกเมล็ด
ครับ
ทยอยออก
อืมอืมอืม
เอาต้นเนื้อเยื่อไปลงแทน
อ๋อฮะ
ครับเพราะมันจะได้ต้น ที่รสชาตินิ่ง
ครับ
เพิ่มขึ้น
อืม
เพราะตอนนี้เพิ่งจะสี่สิบต้น
ครับ
ครับถ้าเอาต้นปลูกเม็ดออกสี่สิบเราจะได้แปดสิบ
โอ้ในพื้นที่เดิมของเรา
พื้นที่เดิมครับพอแล้วครับ
นะฮะ
อาชีพนี้พอแล้ว
<laughs>
ครับ
มีมี มีต้องไปศึกษาที่ไหนยังไงเพิ่มด้วยไหมครับในการในระหว่างที่แม้แม้ว่าเราจะได้ผลผลิตล็อตแรกออกมาแล้ว
ก็ ยังไม่ไปเคยไปไหนเลย
อืมอืมอืม
เคยดูตั้งแต่ตอนปลูกแล้วก็ดูหลังการเก็บเกี่ยว
ครับ
ก็ตกแต่ง
อืม
แค่ดูใน YouTube แล้วก็ทุกวันนี้ส่วนใหญ่จะลงหมดแล้ว
อ่า
เราก็ศึกษาตามนี่แหละครับช่องออนไลน์
โอเค นะฮะอย่างที่เห็นอยู่นี่นี่คือลูกใหญ่ยัง
ครับ ยังครับ
ยังใหญ่กว่านี้อีก
ยัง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 ใหญ่กว่านี้อีกครับ
เหรอฮะ
ครับ
อยากดูจังเลยว่าลูกใหญ่กว่านี้แล้วรสชาติของมันจริงๆเนี่ยมันมันจะเป็นยังไงขออนุญาตพาไปชิมตรงไหนสักหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับ ครับพอมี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 พอมีพอมีที่พอที่จำหน่ายแล้วครับครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
อ่ะ ได้ครับ ได้ครับตามพี่ตามพี่อานนท์ไปทางนู้นเลยฮะอ่าทางนู้น เราอยากรู้จังเลยขออนุญาตอ๋อเหลืองอย่างนี้เลยครับ
เรื่องนี้แหละครับ
โอ้โห เฮ้ยเหลืองแบบแบบเหมือนเหมือนเหมือนคนคนละลูกกันเลยครับ
ครับ
แบบนี้เลย
อันนี้ฉ่ำ
อารมณ์เหมือนลังทรงลังศาสตร์อะไรก็ว่ากันไป
ครับ ชิมแล้วครับชิมนะครับเพราะ
อ๋อชิมได้เลยครับ
ชิมเลยครับเพราะเราไม่มีสารเคมีครับ
อืม อ่า
สดๆจากไร่
สดสดจากไร่
ครับแล้วรสชาติเป็นยังไงช่วยบอกด้วยครับ
ขอ ขออนุญาตเด็ดเลยนะฮะ
ครับเคี้ยวเลยครับ
กินได้เลยไหมเอาเลยนะ
กินได้เลยครับ
กินได้เลยนะ
สารเคมีไม่มี
อืม เอ้ย จริง จริงอย่างที่พี่อานนท์บอกเลยคือ หวาน หอม แล้วไม่ฝาดด้วย นะฮะ อืม แล้วเม็ดเขานิดเดียวเอง
เม็ดนิดครับ
แค่นี้เองเนี่ย
จะหวานหอม
แค่นี้อันนี้ผมแอบกัดไปหน่อยหนึ่ง <laughs> เออหวานหอมจริง
ครับ มีอีกเยอะครับมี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 ครับเดี๋ยวจะตัดไปเลย
นะฮะ
ช่วงนี้
อืม เชื่อแล้ว เชื่อแล้วที่บอกว่า ถ้าเกิดเอาไปต้มไปกรองไปเคี่ยวเรียบร้อยเนี่ย ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลย
ไม่ต้องใส่ครับ
เพราะว่าเขาเขาจะหวานของเขาอย่างนี้อยู่แล้วอืมงั้นขออนุญาตที่เหลือแล้วกัน
ใช่
<laughs> อืม
<laughs>
คือมาที่นี่ปลอดภัย
ปลอดภัยครับ
ทุกอย่าง
สารเคมีเราไม่ใช้
อืม
ครับ มีปุ๋ยก็แค่ปุ๋ยขี้วัว
อืม
ครับ
แล้วไปหามาจากไหนให้มันได้ต่อเนื่องครับ
เอาของชาวบ้านครับไปจองเขาไว้
อืม
ครับจองกับคอกวัวที่เลี้ยงวัวนม
ครับผม
ครับเอาวัวนมเพราะว่าวัวนมมันจะไม่มีดอกหญ้าหญ้าจะไม่ขึ้น
ครับ ในในรอบปีเนี่ยครับเขาออกผลผลิตเยอะไหมครับ
ก็ปีนี้ปีแรกมันออกปีละครั้ง
เอาปีละครั้งเดียว
ของผม ปีละครั้งครับ
อืม
แต่ก็ยังได้นิดหน่อยอยู่เพราะมันเพิ่งปีแรก
นะฮะแต่แค่นิดๆหน่อยๆนี่ก็
ครับ ก็พอใจครับพอใจมากดีใจมากครับ
ตีปีกแล้วอะ <laughs> แล้วเดี๋ยวจะขยับขยายนะครับ เอาเอาต้นที่เป็นปลูกจากเมล็ดเนี่ยนะครับออกออกขยายออกก่อนไปก่อน
ทยอยออก ครับ
แล้วก็เอาที่มาจากเนื้อเยื่อเนี่ยเข้าไปเติมอีกทีนึง
ค่อยไปแทนที่
ครับผม
ครับ
นะครับ วางแผนการตลาดยังไงครับ ที่แบบจะให้มันออกได้มากกว่านี้ไหม หรือว่ารอบการออกได้ถี่ขึ้น หรือว่าจะออกส่งออกไปตรงไหนยังไงบ้างครับ
จะให้มันออกมากขึ้น นอกฤดูกาล พันธุ์นี้ยังไม่มีใครทำได้
อืมโอเค
ครับต้องรอปีละครั้ง
ครับ
ดูแลดีสมบูรณ์
อืม
จะออกให้เยอะ
ครับ
ช่อใหญ่การตลาดแล้วก็มองอยู่แค่นี้ตอนนี้ยังไม่พอขาย
ครับ
หรือไม่ทราบว่าเรามีน้อยนะเราส่งออนไลน์บ้าง
อืม ครับ
ส่งเพื่อนฝูงส่งผู้ค้าผู้มาเที่ยวทุ่งกระเจียว
ครับ ครับ
ทุ่งกระเจียวคือห่างเราแค่สิบเก้ากิโล
อ่า
ผู้ที่มาเที่ยวเราก็จะแวะทางผ่านตลอดครับเขาจะแวะชิม
ครับ อืม
ว่าสวนที่นี่อร่อยไหม
ครับ
พอได้ซื้อไปแล้ว
อือฮึ
เขาก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เราก็ภูมิใจแล้วครับว่าสวนเราทำได้
แสดงว่ามันอร่อยจริงไม่งั้นเขาไม่กล้าขับรถมาให้มันเปลืองน้ำมันอีกรอบหรอกเออ
อร่อยจริง ครับ ครับ
แล้วทุกวันนี้เป็นเป็นยังไงบ้างครับ พอพอวางแผนชีวิต นะครับจนกระทั่งได้ลงมือทำจริงๆ จากการที่ไม่รู้อะไรเลย แล้วก็อาศัยสื่อออนไลน์เนี่ยในการที่จะเปิดโลกทัศน์ตัวเอง ติดต่อคนที่รู้จักนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่จนกระทั่งวันนี้เราต่อยอดมามันมันเยอะขนาดนี้ ความสุขมันคืออะไรครับ
ความสุขคือผลผลิต
ครับ
คือที่มันออกได้ออกมาให้เราเห็น
ครับ
ครับ จากนั้นถ้าเราจะ ดำเนินการต่อ ให้มันมากขึ้นยังไงจะหาวิธีที่ให้มันออกมากขึ้น
ครับ
นี่แหละคือปัญหาที่ จะให้ได้ผลผลิตยังไงต่อได้
อืมอืม
ครับ
แต่นั้นต้องเรียนรู้ต่อไป
ครับเรียนรู้ต่อไปครับ
ใช่ไหมครับแต่ว่าชีวิตนะวันนี้ชีวิตส่วนตัวของพี่อานนท์เลยคือพอมันได้เห็นความมั่นคงที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่ของตัวเองแบบนี้ชีวิตเป็นยังไงบ้าง
โหภูมิใจ
อืม
ดีใจมาก
ครับ
ครับ
เคยคิดไหมฮะต้องมาเป็นเกษตรกรเต็มตัวขนาดนี้
ก็ยังไม่คิด
อ่าฮะ
เพิ่งแต่วางแผนเพิ่งจะวางแผนหลังเกษียณสามปี
ครับ
ครับว่าความสุขของเราอยู่จุดไหน
ครับ
ก็เลยได้นี่คิดตกตกลงตกตรงใจคืออินทผลัมนี่แหละ
ครับผม
มันเป็นของแปลก
อืม
คือตัดสินใจลง
ครับ
ครับ
แต่ความคิดไม่แปลกเลยความคิดอยากจะให้มันประสบความสำเร็จเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่ได้ในทุกวงการจริงๆอยู่ที่ว่าเรา
ครับ
plan ความพร้อมของเราเนี่ยจะไปทำอะไรทำด้วยใจรักหรือเปล่า passion ที่เราใส่ลงไปมันมีจริงไหมบางคนลงมือทำเหมือนกันแต่ passion ไม่ใช่สิ่งนั้นจริงๆสุดท้ายก็ต้องกลับมาหาถามตัวเองใหม่ว่าสิ่งที่เราจะทำต่อไปมันคืออะไรแต่ของพี่อานนท์นี่คือโป๊ะเชะลงถูกต้องแปลกใหม่ไม่เคยมีเดี๋ยวลองทำให้ดูพอทำเสร็จปุ๊บโอ้โหมันดีใจขนาดนี้นะฮะก็ถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จหรือยังครับ
อยู่ ระดับหนึ่ง
อันดับระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่ง
เออ
ครับไปเกษียณระดับหนึ่งอยู่ได้เลย
ครับจะไปต่อยังไงต่อสำหรับส่วนที่เรามี
ครับพอได้ ก็เอาอันนี้ให้เต็มก่อนครับ
ครับ
ว่าเราจะทำไหวไหม
อือฮึ
ถ้าเราทำมากไปเราก็ต้องจ้างคน
ครับ
ครับถ้าเราทำขนาดนี้เราคนเดียวเอาอยู่
โอ้โหเก่งนะฮะคนเดียวเนี่ย
พอได้ ครับ
เดินทั้งวันเลย <laughs> เออ
เดินทั้งวันครับเดินทั้งวัน สนุกสนุก
ครับ
ทั้งตอนได้ผลผลิต แฟนเขาคนคนฝ่ายขาย
ครับ ครับ
ผมฝ่ายผลิตฝ่ายขน <laughs> ขนส่งเดินสวนทั้งวันก็สนุกดี
<laughs> อ่า ครับ
ภูมิใจดีใจครับ
ครับคิดจะแปรรูปเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ดูปีหน้าก่อนครับว่าผลผลิตออกเยอะไหม
ครับ
ส่วน
อ่ะถ้าเยอะถ้าเยอะ
ถ้าเยอะก็คง
ทำอะไร
ก็คิดจะทำน้ำอินทผลัม
ครับ
ครับถ้ากินสดก็จะมาทำเป็นน้ำปั่น
อื
ที่ที่ทำมาแล้วก็อร่อย
ม ครับ ครับ
ครับแต่ท่านต้องเอาลูกสดปั่น
ครับ
แต่ถ้าเอาทำน้ำอินทผลัมนี่เราเอาน้ำที่มันฉ่ำแล้ว
ครับผม
บางคนเขาหวานมากเขาเขาไม่ทาน
อืม
ครับเอานี่มาทำเป็นน้ำอินทผลัมจะอร่อยเปลี่ยน
ครับ อืม
เปลี่ยนให้เป็นอีกรสหนึ่ง
อีกรสชาติหนึ่ง
ครับรสชาติหนึ่งได้
นะฮะใครที่ชื่นชอบน้ำผลไม้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งแบบอีกหนึ่งวิถีทางที่ถ้าทางเนี้ยไปถึงจุดนั้นจริงๆก็จะมีคนที่ผลิตอยู่นะจุดที่เทพสถิตแห่งเนี้ยนะครับทำให้หลายๆคนได้รับประทานกันด้วยมีโอกาสจะส่งไปเช่นไปเข้าซูเปอร์ในกรุงเทพหรือว่าจะไปยังเพื่อนบ้านใกล้ๆอะไรอย่างนี้มันมีโอกาสไหมครับ
ครับ ครับ ถ้าเราสามารถขยายสวนนะ
ครับ
ก็จะหาช่องทางดูครับ
อืม ครับ
ถ้าผลผลิตมันเยอะ
ครับ
ถ้าเอาถ้ามันล้นมือจริงๆก็ต้องหาทางระบายครับ
ครับแต่ว่า
แต่ตอนแต่ตอนนี้ เอาอยู่
ตอนนี้เนี่ยเต้นในพื้นที่เออ
ไม่พอ เอ่อตอนนี้ยังไม่พอขายครับเราจะใช้ได้ครับ
นะฮะ
ใช้ได้
ครับผมแต่ก็ถือว่าจริงๆแล้วโอกาสสำหรับอินทผลัมที่เป็นผลสดในการรับประทานเนี่ยทางการตลาดเองก็น่าจะเป็นที่ต้องการทั่วโลกเลยทีเดียวนะฮะแต่อยู่ที่ผู้ผลิตเองครับที่จะมีความพร้อมหรือว่าพัฒนาและขยายผลผลิตเนี่ยให้ได้ในปริมาณที่คนแต่ละประเทศนั้นต้องการหรือไม่ภาวนาให้พี่อานนท์ไปถึงในจุดนั้น
ครับ ใช่
นะฮะแล้วมันจะเป็นความสุขสำหรับวัยเก๋าวัยที่เราอยากจะมีความสุขในบั้นปลายเนี่ยได้อย่างเต็มที่จริงๆนะครับท้ายรายการอยากให้พี่อานนท์ฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยครับว่าการเตรียมความพร้อมเพื่อใช้ชีวิตวัยเก๋าอย่างมีความสุข
ครับขอบคุณครับ ครับ
เราทำยังไงได้บ้างครับ
สำหรับผมลงตัว เลือกแล้วที่ปลูกอินทผลัม เป็นรายได้เสริมในวัยเกษียณ ครับ เพื่อให้มีความสุข ในการทำ สวนอินทผลัมแต่ถ้าท่านผู้ชมล่ะครับมองอาชีพเสริมหรือยัง เพื่อสร้างเสริมรายได้ถ้ายังไม่มีหันมามองปลูกอินทผลัมแบบผมเป็นต้นแบบได้ครับ
ครับก็เป็นแนวคิดอีกหนึ่งแบบนะครับที่พี่อานนท์ได้ฝากไว้สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะมีความสุขในบั้นปลายชีวิตนะฮะในสิ่งที่รักชอบและอยากจะทำจริงๆสุดท้ายจะกลายเป็นกิจกรรมยามว่างหรือกลายเป็นแบบนี้ฮะกลายเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ในช่วงบั้นปลายให้เรามีความสุขเป็นวัยเก่าที่แฮปปี้จริงๆนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่อานนท์มากๆนะครับที่มาสร้างแรงบันดาลใจให้เราอีกหนึ่งครั้งในรายการของเรานะครับขอบคุณพี่อานนท์ครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือเนื้อหารายการของวัยเก๋าเล่าอาชีพนะครับคุณผู้ชมติดตามกับผมได้เป็นประจำครับว่าครั้งหน้าจะพาคุณผู้ชมไปพบกับวัยเก๋าท่านไหนและอาชีพอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับติดตามได้ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะครับวันนี้พี่อานนท์ผมวีรชัยรวมถึงทีมงานรายการทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เก๋าเล่าอาชีพ อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ ความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิต หาเรื่องราวประสบการณ์หลากหลายวงการ